สวัสดีครับศูนย์เคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับสาขาพหลโยธิน24นะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ maintenance นะครับคันที่ 3 ของ BMW X3 นะครับดูความเงางามนะครับคันนี้ maintenance มา 3 ครั้งแล้วนะครับ ดูความเงางามของเคลือบแก้วแล้วเราทำไปตั้งแต่ประมาณสักปี 56 นะครับประมาณสิงหานะครับแต่ดูความเงางามของรถคันนี้นะครับยังคงเงางาม ชัดเจนนะครับ ผมสังเกตประกายของมันนะครับมีความเงางามมากนะครับ นี่ครับคือเงาแบบ ทนทานนะครับที่ DuPont HyperCoat นะครับถ้า ท่านใดสนใจนะครับที่จะรถมาปกป้องแต่ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับก็สามารถนำมาได้นะครับที่ศูนย์เคลือบแก้ว DuPont HyperCoat สาขาพหลโยธิน24นะครับเบอร์โทรนะครับ 0813066999 หรือที่ LINE ID นะครับ DuPont HC นะครับ DuPont แล้วก็ H ฮ่องกงก็ C Cat นะครับได้ตลอดเวลาครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ